ข่าวต่อมาดีกว่านะคะเป็นเรื่องราวของอาการป่วยของน้าต๋อยเซมเบ้แล้วก็คุณตั๊กบงกชนะคะซึ่งน้าต๋อยเซมเบ้ก็เมื่อวานนี้แอบเห็นในคุณหนุ่ย
ครับ
ไอ จี ของคุณหนุ่ยพงสุขอ่ะ
เออเออ
เขาจะมีการรวบรวมคนที่ปล่อยพลังแบบรับพลังจาก
เออ
ไอ้ดราก้อนบอลอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าต๋อยด้วย
เออเออเออ อ๋อเยี่ยมเลยแล้วก็ยังมีเรื่องของคุณตั๊กบงกชด้วยนะครับ
ใช่
น้าต๋อยจะเข้าห้องผ่าตัดตอนเที่ยงอ่าวันนี้เลยนะ วันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนพอดีนะวันจันทร์นะครับ
ตอนนี้กำลังจะผ่าตัดเพื่อใส่ข้อมไทเทเนียมกระดูกสันหลังนะครับพอฟังก็เสียวๆเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็กลัวเจ็บอยู่เหมือนกันแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมได้พลังบองกินกีจากทุกคนที่ส่งพลังมาให้ผมเนี่ยนะครับเราจะได้มีถั่วพิเศษด้วยนะฮะก็จะต้องสู้ต่อไปได้พลังต่อไปนะครับมีพลังจากทุกคนให้ผมมาเนี่ยก็จะเป็นพลังและกำลังใจให้ได้ต่อให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยส่งพลังมาให้ผมนะครับพลังขึ้นเต่าสถานฟ้า มีพลังจากทุกคน
นี่ไงเสียงนี้ไง
ครับ
<laughs> เสียงของนักพากย์ขวัญใจเด็กๆน้าต๋อยเซมเบ้ที่ได้อัดคลิปวิดีโอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดนำไทเทเนียมเข้าไปดามกระดูกหลังที่ถูกตัดออกไปเพื่อจะให้กลับมาเดินได้ปกติอีกครั้งค่ะตามในคลิปนะคะที่ระบุไว้การผ่าตัดจะมีขึ้นในวันที่หนึ่งมิถุนายนซึ่งตอนนี้ผ่านมาหนึ่งวันแล้วน้าต๋อยก็น่าจะกำลังพักฟื้นอยู่ True Inside ก็เลยยกหูต่อสายตรงหานักพากย์ชื่อดังแล้วก็ได้คำตอบสุดเซอร์ไพรส์มาค่ะเพราะเจ้าตัวเพิ่งออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็ได้สัมภาษณ์กับเราเป็นสื่อแรกค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้ผู้ออกจาก ไอ ซี ยู ตอนนี้ก็ ใส่กระดูกไทเทเนียมแล้วครับคอมไทเทเนียมแล้วนะครับ แต่มันยังปวดอยู่ครับ
ผลการผ่าตัดผ่านมาได้ด้วยดีใช่ไหมคะน้าต๋อย
ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
อ๋อ
แต่ยังมีการต้องฟื้นฟูนิดหนึ่งเพราะเท้าเธอยังเย็นอยู่ครับ
คือ ต้องพักดูอาการประมาณกี่วันคะน้าต๋อย
โอ้นั่งอยู่ได้ครึ่งเดือนมั้งโรงพยาบาล
อืมแต่
ว่ายัง ขยับเขยื้อนมากไม่ได้อย่างนี้ครับเพราะแผลมันยาวมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ